สวัสดีครับผมชื่อกิ้นนะครับทิวาตันติวัฒน์นิยมครับตอนนี้ก็อายุ 29 ปีครับแล้วก็ทำงานเป็น Chemist Research and Development ครับที่ Laboratory ครับผม เป็นคนที่ positive thinking มากคิดบวกมากๆแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดแล้วก็แบบว่าเวลามีเรื่องเครียดๆหรือว่าแบบมีอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ผ่อนคลายก็จะ สามารถกำจัดมันได้ภายในเวลาที่เร็วมากครับผม
ในด้านไลฟ์สไตล์ล่ะครับตัวเองเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหน
ผมเป็นไลฟ์สไตล์ผมจะเป็นคนที่ชอบ ดูหนังแล้วก็ออกกำลังกายครับผม ครับส่วนใหญ่จะเป็นเข้ายิมแล้วก็ดูหนังแล้วก็บางครั้งก็จะ ลองทำกับข้าวครับผม
เพื่อนๆชอบพูดถึงเราว่าไงบ้างคะ
เพื่อนๆชอบพูดถึงเราเหรอ เพื่อนๆชอบบอกว่าเราเป็นคนตลกคือผมอะไม่รู้ตัวแต่เพื่อนชอบบอกว่าเราอะเป็นคนตลกหน้านิ่งสิ่งที่เราพูดออกไปมันขำแต่เรารู้สึกว่าเราพูดเป็นเรื่องปกติแต่เขาตลกกันเองครับผม
อือหือ ทำไมถึงตัดสินใจมาสมัครและประกวด MANHUNT THAILAND
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ใหม่ใหม่มากๆสำหรับผมนะฮะ ก็รู้สึกว่า กำลังที่จะ มีผมมีแผนที่จะทำบางอย่างอยู่ซึ่งก็ การที่มา Manhunt ก็เป็น หนึ่งใน step ที่จะสามารถทำให้ผมเดินผ่านไปสู่แผนที่ผมตั้งเอาไว้ได้ครับผม
จุดแข็งของตัวเองที่คิดว่าจะมาใช้ใน Manhunt คิดว่าจุดแข็งอะไรคะ
จุดแข็งของผมน่าจะเป็นเรื่องของ อัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็แต่ผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะถึงอัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องพวก ไม่ค่อยเครียดครับไม่ค่อยกดดันอะไรไม่ค่อยกดดันอะไรครับผม
คิดว่าทำไมตัวเองถึง เหมาะกับตำแหน่ง MANHUNT THAILAND คนล่าสุดคะ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้าประกวดทุกคนเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันที่ Manhunt จะสามารถเลือกไปหยิบใช้ได้ผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่ จะเป็น Manhunt ได้เพราะว่าก็ด้วยความที่เราไลฟ์สไตล์แล้วก็ความคิด แล้วก็ สิ่งต่างๆผมว่ามันสามารถส่งผ่าน สิ่งที่เป็นพลังบวกให้กับทุกคนได้ครับผม